ไปได้เวลาเอาไปล้างดีกว่า เคลอะเชียว เอาละครับก็ปั่นอยู่แต่ในบ้านมาหลายวันแล้วนะครับก็วันนี้อากาศดีนะ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เราก็มาอัปเดตเรื่องข่าวคราวในแวดวงจักรยานกันนิดนึงดีกว่านะครับเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็แวะเวียนมาสั้นๆนะครับเรื่องแรกก็คือการแข่งขันนะครับปกติแล้วในช่วงต้นปีเนี่ยเราก็จะเห็นการแข่งขันประเภทคลาสสิกหรือว่าการแข่งขันประเภทแบบวันเดียวจบเนี่ยนะครับที่ยุโรปนะครับก็จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนปลายๆเดือนมกรานะครับเริ่มจากที่สเปนนะครับตอนนี้ก็ยืนยันเรียบร้อยแล้วว่าการแข่งขันทุกอย่างในสเปนนะครับตอนนี้ก็ยกเลิกอย่างไม่มีกำหนดไปก่อนนะครับแต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าปีนี้ได้จัดแน่นอนแต่ว่าจะเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเนื่องจากสถานการณ์น้องโคพูดถึงเรื่องสเปนแล้วนะครับทีมโมวิสตาร์อาลาฮันโดร บาเวเร่ก็ตัดสินใจที่จะตอนนี้นะครับเกษียณอายุในวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับก็ทางเรียกได้ว่าอาชีพนักกีฬาจักรยานของเรานะครับเกษียณอายุนี้ค่อนข้างที่จะ late กว่าอาชีพอื่นๆนะครับเราสามารถที่จะปั่นกันได้ถึง สี่สิบ กว่ายังถือว่ายังฟิตกันได้อยู่นะครับสำหรับวาลเวเด้นะครับก็ถือว่า ผลงานของเขาเนี่ยดีมาตลอดเลยนะถึงแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีแข่งไม่มากเนื่องจากสถานการณ์น้องโคนะครับแต่ว่าเรื่องของ performance ของเขาก็ยังดีอยู่ตลอดนะครับถึงแม้ว่าจะอายุพอๆกับผมเลยนะครับ สี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยก็ยังฟิตอยู่นะครับ <laughs> พูดถึงทีม Movistar นะครับตอนนี้เขาก็เปิดรับสมัคร e-racing ของทางทีม Movistar นะครับเขาก็มีการเฟ้นหานักแข่ง e-racing นะครับหรือว่าการแข่งขันจักรยานแบบออนไลน์นะครับในนามทีมของ Movistar อย่างเป็นทางการคือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสมัครนะครับไปลุ้นกันได้เลยนะครับเขาก็จะมีรอบแบบตัดเชือกนะครับค่อยๆคัดไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วก็จะเหลือห้าคนฝ่ายชายแล้วก็ห้าคนฝ่ายหญิงใครที่เรียกว่าฟิตนะครับสุดๆแล้วก็อยากจะไปร่วมทีม e-cycling กับทาง Movistar ก็ลองไปได้นะรายละเอียดนะครับก็จะอยู่ในการแข่งขันของทาง Zwift นะครับเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับเผื่อจะได้เป็นนักกีฬา e-racing ของทาง Movistar ก็พูดถึงเรื่องของเกษียณอายุของนักปั่นนะครับจริงๆแล้วก็ข่าวล่าสุดนะครับคือทอมเดมูลานนะครับเขาก็ตัดสินใจที่จะพักการแข่งขันนะครับพักในเรื่องเกี่ยวกับการปั่นจักรยานหรือว่าแข่งจักรยานสักพักหนึ่งนะครับซึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับที่เขาบอกนะครับก็คือเรื่องของเหมือนการหา passion หาจุดยืนนะครับหาแรงบันดาลใจของเขาอีกทีหนึ่งครับเขาก็ขอพักไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ลองดูว่าจะได้กลับมาปั่นจักรยานอีกหรือเปล่านะครับซึ่งทอมเดอมูลานก็เป็นหนึ่งนักปั่นที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับอาการหมดใจหรือว่าหมดไฟในการปั่นหมด passion ในการปั่นนะครับนักกีฬาจักรยานของเราเนี่ยเป็นกันเยอะนะครับบางคนนะครับก็อาจจะเลิกลาจากการปั่นไปเลยสาเหตุหนึ่งของการหมด passion แบบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของกีฬาจักรยานเนี่ยมันเป็นกีฬาที่หนักมากๆเลยครับต้องซ้อมหลายชั่วโมงต้องซ้อมเยอะมากนะครับบางทีแล้วก็ในนักกีฬาที่เป็นนักกีฬา elite ระดับแนวหน้าเนี่ยเขาก็ได้รับแรงกดดันมาพอสมควรเลยนะครับอย่างทอมดูมูลานเองนะครับหรือว่าเมื่อก่อนนะครับเราก็จะได้ยินเรื่องของพี่น้องตระกูลเทรคนะครับที่เขาก็เลิกลาวงการไปนะครับก็มีหลายคนเลยนะครับที่ถูกกดดันจนรู้สึกว่ามันไม่สนุกกับการปั่นจักรยานแล้วแล้วก็สุดท้ายก็เลิกลาได้รับการคาดหวังมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่สนุกกับการปั่นจักรยานอีกต่อไปก็เลยเลิกลาวงการจักรยานไปนะครับช่วงที่อยู่บ้านแบบนี้ไม่มีงานแข่งต่างๆนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งหมดไฟหมดใจกันนะครับก็เรื่องของสถานการณ์หลายๆอย่างก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็ผมก็เชื่อว่าอีกไม่นานแล้วครับเราก็คงจะได้กลับมาสนุกกับกีฬาจักรยานกันอีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งข่าวสุดท้ายแล้วครับก็คือรถ service นะครับ Mavic ที่เราเห็นรถสีเหลืองๆที่เป็นรถ service ใน peloton จักรยานนะครับไม่ว่าจะเป็น Tour de France ต่างๆนะครับต่อไปนี้นะครับจะไม่มี Neutral Car Service Car ของทาง Mavic แล้วนะครับไอ้รถเหลืองๆที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับหนึ่งสาเหตุก็เป็นเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเป็นสปอนเซอร์แล้วก็มาช่วยดูแลนักปั่นนะครับใน peloton เป็น service car ได้นะครับแต่ว่าหน้าที่นี้ต่อไปนี้นะครับก็จะตกเป็นของทางทีม Shimano Service นะครับที่จะคอยมาดูแลในเรื่องเกี่ยวกับนักปั่นในระดับ elite ให้ครับจากรถเหลืองๆแล้วก็จะกลายเป็นรถสีขาวฟ้าของทาง Shimano แทนครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็คงจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับ Mavic นะครับเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินของเขามีการย้ายมีการขายหุ้นบ่อยเหลือเกินก็มีคดีความอยู่พอสมควรแต่ว่าผมไม่ลงลึกในเรื่องรายละเอียดตรงนั้นแล้วกันนะครับ โอเคสุดท้ายนะครับก็ช่วงท้ายแบบนี้ก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆบางคนทิ้งท้ายไว้นะครับก่อนที่จะขออนุญาตลาไปจัดการกับเจ้ารถวินเทจคันนี้นะครับฝุ่นหนาเตอะแล้วกันไม่ได้ขี่นานมากเลยต้องเอามา service ซะหน่อยแล้วครับก็จากวิดีโอล่าสุดนะครับเรื่องห้ารถ Aero เสือหมอบประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็จากคุณ Book Rider นะครับบอกว่าให้ทำวิดีโอตัวราคาบ้านๆหน่อยครับตัวราคา ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ก็กำลังจะทำเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นรถห้าสุดยอดเสือหมอบอลูมิเนียมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เดี๋ยวจะทำออกมานะครับและข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเสือหมอบนะครับผมก็เอามาจากหลายๆที่นะครับเพราะว่าสาเหตุนะครับก็เป็นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอามาจากสำนักรีวิวหรือว่าหนังสือนิตยสารที่ใดที่หนึ่งได้นะครับเพราะว่าอย่างหลายๆโซนหลายๆที่เขาก็มีรถที่ไม่เหมือนกับเรานะครับอย่าง Merida ทางอเมริกาเนี่ยก็จะไม่มีนะครับเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยไม่มีขาย Merida นะครับรู้ใช่ไหมครับว่า Merida กับ Specialized นี่คือ เครือเดียวกันอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างทาง ยู เค นะครับ รถที่ได้รับอันดับ top ห้า หรือ top สิบ นะครับ อย่างทาง Rebel หรือว่าจักรยานยี่ห้อพวกนี้นะครับ ทางบ้านเราก็ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะรวบรวมจากหลาย ๆ ที่มาผสมกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ก็มีคนเคยถามนะครับว่าทำไมไม่มีจักรยานที่เป็นจักรยานแบรนด์ทางเลือกนะครับ หรือว่าจักรยานจีนบ้างเลยนะครับ ก็สาเหตุนะครับ ก็จักรยานพวกนี้นะครับ ก็อาจจะไม่มี คนที่ น่าเชื่อถือพอที่มารีวิวกันหลาย ๆ คนนะครับ อาจจะมีส่วนใหญ่ที่เราเห็นคนมารีวิวจักรยานที่เป็นแบรนด์ทางเลือก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเจ้าของค่ายรีวิวเอง หรือว่าเจ้าของร้านที่เขาขายแบรนด์นั้นรีวิวกันเองนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นนะครับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ทางเลือกมาพูดถึง หรือว่ามารีวิวถึงสักเท่าไหร่นะแต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ลองหรือว่าได้จับจักรยานตัวไหนนะครับ ก็จะพยายามมารีวิวแล้วก็มาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งหมดไฟหมดใจนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานนะครับ เราก็จะได้ออกมาปั่นตามงานจักรยานต่างๆ เหมือนเดิมแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันแล้วก็เจอกันใหม่นะครับอ้ออย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ